ผ้าพวกนี้นะคะจะช่วยให้คุณวุ้นทำงานเร็วขึ้นจากการสต็อกผ้า นั่นหมายความว่าต้นทุนของร้าน Mallika Thaidress ค่อนข้างที่จะสูงจริงๆนะคะ ข้างบ้านแซวบอกว่าพี่วุ้นเย็บผ้า 350 ค่าของ 320 เหลือ 30 บาทใช่ไหม ข้างบ้านเขาก็แซวนะคะ เพราะว่าเรานี่เต็มที่กับงานของเราจริงๆ เราเต็มที่กับอุปกรณ์ของเราจริงๆ ไอ้พวกผ้าสีแดงเนี่ยกำลังจะสั่งนำเข้ามานะคะ มีหลายเฉดเข้ามาอีก แล้วเราก็รู้ด้วยว่าบางแบรนด์บางยี่ห้อใช้ผ้าสีอะไรบ้างนะคะ ผ้าขาวพวกนี้นี่กำลังนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ยังเข้าจากญี่ปุ่น การมีอุปกรณ์ที่พร้อมทำให้งานเร็ว อุปกรณ์พร้อมงานเร็วงานสวยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งภูมิใจของร้าน Mallika Thaidress ถ้าใครอยากเห็นผ้าใครอยากดูผ้าก็มาดูที่ร้านได้ แต่เดี๋ยวเราจะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องด้ายเย็บชุดเจ้าสาว ด้ายเย็บผ้าชุดเจ้าสาวโดยเฉพาะนะคะ